ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง มังกรหวนกลับ ถึงมันจะเป็นแค่มีดเปล่า แต่มันก็เป็นของดีใช่ไหม หันเส้นลองกวัดแกว่งมีดเปล่าไปมา แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรแอบแฝง แบล็กสตีลมองไปที่มีดเปล่าและพูด มันตกลงมาแบบนั้นโดยไร้ซึ่งความกลัว ดังนั้นมันจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษอย่างไม่ต้องสงสัย มันคงจะเป็นถึงระดับราชัน ถ้ามันกลายเป็นมีดจริงๆได้ หลังจากนั้นแบล็กสตีลก็เลิกสนใจหันเซินและเดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตามหามีดอีกเล่ม ฟังดูดีนี่ แต่ข้าจะทำให้มันกลายเป็นมีดที่สมบูรณ์ได้ยังไงกัน ครอบครัวของเจ้าเป็นช่างตีเหล็กไม่ใช่เหรอ เจ้าจะช่วยนำมันไปหลอมเป็นมีดขึ้นมาได้ไหม หันเซินถามแบล็กสตีล นี่เป็นมีดที่เติบโตในสุสานแห่งมีด มันมีชีวิตของตัวเอง มันไม่ใช่วัสดุทั่วไปที่จะนำไปหลอมทำเป็นอาวุธได้ แบล็กสตีลตอบ หลังจากสายฝนมีดหยุดไป ภูเขาไฟก็ไม่ปะทุขึ้นมาอีก ด้วยเหตุนั้นมันจึงไม่มีสายฝนมีดตกลงมาอีกต่อไป แบล็กสตีลปีนขึ้นไปบนภูเขาและออกสำรวจกว่าหกชั่วโมง จนในที่สุดเขาก็พบอาวุธระดับราชันที่ต้องการ ในขณะที่พวกเขาตามหามีดอยู่ภายใน ผู้คนที่รอคอยอยู่ด้านนอกก็เริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชาแบล็กมูนพ่อของแบล็กสตีล มันผ่านสายฝนมีดรอบที่สิบสองมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ลูกของเขาก็ยังไม่กลับออกมาสักที มันทำให้หน้าผากของราชาแบล็กมูนเต็มไปด้วยเหงื่อ ข้ากลัวว่าพวกเขาจะกลับออกมาไม่ได้แล้ว ในตอนนี้สายฝนมีดรอบสิบห้าเริ่มตกลงมา แม้แต่ดยุคก็ไม่น่าจะทนต่อความรุนแรงได้ พวกเขาโลภมากไป พวกเขาควรจะกลับออกมาได้แล้ว โธ่ ราชาแบล็กมูนผู้น่าสงสาร เขามีแค่ลูกชายคนเดียวเท่านั้น ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกัน แสงสีขาวก็ส่องสว่างออกมาจากหลุมดำอันมืดมิด ไม่นานก็มีคนสองคนเดินออกมา พวกเขาคือหานเซินและแบล็กสตีล ราชาแบล็กมูนดีใจอย่างมากเมื่อเห็นอย่างนั้น ทำไมลูกเพิ่งจะกลับออกมาตอนนี้ ลูกได้อะไรกลับมา แบล็กสตีลและหันเซินแปลกใจที่เห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากกำลังรอพวกเขาอยู่ เมื่อแบล็กสตีลได้ยินคำถามของราชาแบล็กมูน เขาก็นำมีดเล่มใหม่ของเขาออกมาและแสดงให้พ่อของเขาดู เชิญท่านพ่อดู เมื่อราชาแบล็กมูนได้เห็นมีดเล่มนั้น เขาก็นิ่งไป เขาไม่ได้หยิบมันขึ้นมา เขาพยายามที่จะเก็บความตื่นเต้นเอาไว้และพูดออกมาอย่างสงบนิ่ง นี่เป็นมีดของลูก โปรดใช้งานมันด้วยตัวลูกเอง ครับท่านพ่อ แบล็กสตีลพูดมาด้วยความเคารพ หลังจากนั้นเขาก็ใส่พลังของตัวเองเข้าไปในตัวมีด มีดที่แบล็กสตีลถืออยู่ดูค่อนข้างแปลก จากลักษณะของมันดูเหมือนว่ามันถูกทำขึ้นมาจากกระดูก ใบมีดตั้งตรงและมีความยาวถึงสี่ฟุต แบล็กสตีลถือมันด้วยสองมือ ขณะที่ใส่พลังเข้าไปในตัวมีด หลังจากนั้นมีดกระดูกก็ส่งเสียงออกมาราวกับการคำรามของมังกร มันส่องแสงขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับมังกรที่กำลังโบยบินไปรอบๆ พร้อมกับส่งเสียงคำรามออกมา ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก้มลงไปมองอาวุธของตัวเองที่ส่งเสียงแปลกๆออกมา มีดทุกเล่มกำลังตอบสนองต่อมีดกระดูกของแบล็กสตีล มีดระดับราชัน ทุกคนตกตะลึงขณะที่ราชาแบล็กมูนหัวเราะออกมาเสียงดัง ลูกชายของเขานำอาวุธระดับราชันกลับออกมา ซึ่งตั้งแต่ที่รีเบตครอบครองแนโรมูน เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีคนเข้าไปในนั้นมากมาย แต่ไม่เคยมีใครกลับออกมาพร้อมอาวุธระดับราชันเลย แต่ครั้งนี้มีคนนำมีดระดับราชันกลับมาได้ แถมคนที่ทำยังเป็นลูกชายของตัวเอง และอาวุธก็ยอมรับลูกชายของเขาเป็นผู้ถือครองอย่างถูกต้อง ถึงตอนนี้แบล็กสตีลจะยังอ่อนแอและไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของมันได้ แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาและมีดจะคุ้นเคยต่อกันเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง พลังทั้งหมดของมีดก็จะถูกปลดปล่อยออกมา นี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ได้แต่ฝันถึงเท่านั้น มันทำให้ราชาแบล็กสตีลหัวเราะออกมา เขาคิดว่าตัวเองคงจะฝันไป แบล็กสตีล ลูกจะตั้งชื่อให้มันว่าอะไร ราชาแบล็กมูนถามด้วยรอยยิ้ม ลูกจะตั้งชื่อมันว่า มังกรหวนกลับ แบล็กสตีลพูด มังกรหวนกลับ ดีดีดี ฮ่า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  ราชาแบล็กมูนพูดคำว่าดีสามครั้งก่อนที่จะหัวเราะออกมา ราชาแบล็กมูนขอแสดงความยินดีด้วย ราชาคนอื่นๆแสดงความยินดีกับราชาแบล็กมูน การนำอาวุธระดับราชันกลับออกมา และได้รับการยอมรับจากมันถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ และมันก็ดูเหมือนว่าแบล็กสตีลมีโอกาสสูงที่จะได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของ สิบเอ็ด ดวงดาว แม้แต่ราชากงล้อจันทราและอีซาก็พยักหน้า ความสำเร็จของแบล็กสตีลถือเป็นผลดีสำหรับอนาคตของรีเบต หลังจากผ่านไปสักพัก ผู้คนก็รู้ตัวว่ามีอีกคนหนึ่งที่กลับออกมาจากอุโมงค์อวกาศพร้อมๆกัน ราชาแบล็กมูนกำลังอารมณ์ดี เขายิ้มให้กับฮันเซนและพูด ฮันเซน เจ้าหล่ะได้อะไรกลับมา นำมันออกมาให้พวกเราเห็นหน่อย ทุกคนหันความสนใจไปที่ฮันเซน ฮันเซนและแบล็กสตีลออกมาพร้อมๆกัน ดังนั้นมันมีโอกาสสูงที่เขาจะนำอาวุธระดับราชันออกมาเช่นเดียวกัน แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีน้อยนิด มันจำเป็นต้องโชคดีมากๆถึงจะหาอาวุธดีๆแบบนั้นเจอ มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้กลับออกมา แต่ยิ่งคนคนนั้นอยู่ภายในสุสานแห่งมีดได้นานเท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะหามีดดีๆได้ก็จะสูงขึ้นเท่านั้น ฮันเซนไม่ได้คิดจะปกปิดอะไร เพราะทุกคนที่เข้าไปต้องนำอาวุธที่ได้ออกมาลงทะเบียน การจะซ่อนมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อเขากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบมีดเปล่าออกมา เขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีดเปล่าของเขาเป็นเพียงแค่เหล็กหยาบที่ยังไม่ได้เป็นมีดเต็มตัว แต่ฮันเซนรู้สึกว่าตอนนี้มือของเขากำลังจับบางสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆ มันให้ความรู้สึกต่างไปจากตอนที่เขาสัมผัสมีดเปล่าก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง ฮันเซนขมวดคิ้วขณะที่นำมันออกมา ซึ่งมันไม่ใช่มีดเปล่าที่เขาเคยเห็นก่อนหน้านี้ มีดที่เขากำลังถืออยู่ปลดปล่อยควันสีม่วงออกมา มันคล้ายกับดาบสั้นของเปอร์เซีย ใบมีดของมันดูเหมือนกับเขี้ยวของปีศาจ มันดูเหมือนกับสิ่งที่จะนำมาซึ่งโชคร้าย มันให้ความรู้สึกราวกับว่าเลือดของผู้ใช้จะถูกดูดโดยมีดเล่มนี้ ฮันเซนรู้สึกว่ามีมีดอีกเล่มอยู่บนหลังของเขา มันทำให้เขารู้สึกแปลกๆ โอ้ไม่นะ ทำไมมันถึงมีมีดอีกเล่มหนึ่ง มีดเล่มนี้มาจากไหนกันแน่ ไหนบอกว่าคนคนหนึ่งจะนำมีดออกมาได้แค่เล่มเดียวไง รู้อย่างนี้เราน่าจะเอาออกมาอีกหลายๆอัน เมื่อเห็นมีดของฮันเซนสีหน้าของราชาแบล็กมูนก็เปลี่ยนไป เขาพูดขึ้นมา ฮันเซนลองดูสิว่าเจ้าเปิดใช้งานมันได้ไหม ฮันเซนพยักหน้า หลังจากนั้นเขาก็ใส่พลังของตัวเองเข้าไปในมีดที่ดูเหมือนกับเขี้ยวของปีศาจ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม มีดที่ชั่วร้าย เมื่อมีดถูกเปิดใช้งาน มันก็ไม่ได้คำรามออกมาเหมือนกับมังกรหวนกลับ และไม่มีแสงสาดส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าเช่นเดียวกัน ทั้งหมดที่สามารถมองเห็นได้มีเพียงแค่ออร่าสีม่วงดำ มีดของทุกคนชักตัวเองออกมาจากฝักครึ่งหนึ่งพร้อมกับสั่นไหว มันไม่ได้ให้ความรู้สึกราวกับว่าเหล่ามีดตอบสนองต่อมีดของฮันเซนด้วยความเคารพ แต่มันเหมือนกับว่าเหล่ามีดกำลังตื่นกลัว พวกมันเหมือนกับสุนัขที่ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสังเกตบริเวณรอบๆด้วยความหวาดกลัวต่ออันตรายบางอย่าง มีดบนเข็มขัดของราชาแบล็กมูนก็ชักตัวเองออกมาจากฝักเช่นเดียวกัน มันส่งเสียงที่ฟังดูเหมือนกับเสียงของอสูรออกมา ไม่เพียงแค่มีดของราชาแบล็กมูนเท่านั้นที่เป็นแบบนั้น หลังจากนั้นไม่นานมีดของราชาคนอื่นๆก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยาเหมือนๆกัน ขุนนางแต่ละคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาหันไปมองราชาแบล็กมูนโดยหวังจะได้รับคำอธิบาย เพราะยังไงซะ ราชาแบล็กมูนก็มีความรู้เกี่ยวกับมีดมากกว่าคนอื่นๆ ราชาแบล็กมูนเอื้อมมือไปสัมผัสมีดของตัวเอง จนในที่สุดมันก็สงบลงและกลับเข้าไปในฝักดังเดิม หลังจากนั้นเขาก็พูดกับฮันเซน ไม่เป็นอะไร ตอนนี้เจ้าเก็บมีดไปได้แล้ว ฮันเซนเรียกพลังกลับจากมีด แต่เขายังคงถือมันอยู่ในมือ นั่นเพราะว่าเขาไม่มีฝักสำหรับเก็บมันเข้าไป ราชาแบล็กมูนมองไปที่มีดของฮันเซนและพูดอย่างช้าๆ นี่เป็นอาวุธระดับราชัน แต่มันเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยลางร้าย ข้ากลัวว่าเรื่องร้ายๆอาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าถ้าใช้มัน ในตอนที่จะใช้มันครั้งต่อไป เจ้าควรจะระวังตัวให้ดี เมื่อผู้คนได้ยินว่านี่เป็นอาวุธระดับราชัน พวกเขาก็ต้องตกใจอีกครั้ง ที่ครั้งนี้มีคนพบอาวุธระดับราชันถึงสองคน บารอนคนอื่นๆที่ออกมาจากสุสานแห่งมีดก่อนหน้า มองทั้งสองด้วยความอิจฉา คนที่โชคดีที่สุดของในหมู่พวกเขาได้แค่อาวุธระดับมาควิสกลับมาเท่านั้น ไม่มีใครสามารถนำอาวุธระดับดยุกกลับมาได้ด้วยซ้ำ แต่ฮันเซนและแบล็กสตีลได้อาวุธระดับราชันกลับมาทั้งคู่ มันทำให้คนอื่นๆรู้สึกอิจฉา ทำไมท่านถึงบอกว่านี่เป็นลางร้าย หันเซินถาม เนื่องจากเขาค่อนข้างเชื่อในเรื่องโชคลาง ในตอนแรกหันเซินไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ แต่หลังจากที่ได้พบกับหวังอี่ฮังและเจ้าแกะ ความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป ราชาแบล็กมูนพูด มีดเล่มนี้เป็นอาวุธของฆาตกร มันเต็มไปด้วยจิตสังหาร โดยปกติแล้วมีดธรรมดาจะขึ้นอยู่กับผู้ใช้ แต่มีดเล่มนี้มีออร่าที่ชั่วร้ายอยู่มากเกินไป ถ้าใครบางคนพยายามที่จะใช้มัน แต่ควบคุมจิตสังหารอันชั่วร้ายของมันไม่ได้ คนคนนั้นก็จะถูกมันกลืนกิน ยังไงก็ตาม เจ้าจะตั้งชื่อมันว่าอะไร ราชาแบล็กมูนถาม ชื่อของมันคือเขี้ยวผีสิง ในตอนที่หันเซินส่งพลังเข้าไปในตัวมีด จิตใจหรือตัวตนของมีดก็บอกชื่อของมันกับเขา ราชาแบล็กมูนพยักหน้าและพูด ถ้าเจ้าเปิดใช้งานมันและเรียนรู้ชื่อของมันได้ นั่นหมายความว่าเจ้าได้รับการยอมรับจากมัน บางทีจิตใจอันชั่วร้ายของมันอาจจะไม่ส่งผลอะไรกับตัวเจ้า อีซาและราชากงล้อจันทรามองไปที่มีดเขี้ยวผีสิงของหันเซิน ราชากงล้อจันทราขมวดคิ้วและพูดกับตัวเอง นั่นเป็นมีดที่ชั่วร้าย ข้าไม่แน่ใจว่าในภายภาคหน้ามันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายกันแน่ อีซาขมวดคิ้วเช่นเดียวกัน เธอฝึกวิชามีดเขี้ยวดาบ ดังนั้นเธอจึงบอกได้ว่ามีดเขี้ยวผีสิงที่หันเซินนำออกมา มีความเกี่ยวข้องหรือเข้ากันได้กับวิชาเขี้ยวดาบ ถ้าหันเซินใช้มันคู่กับพลังมีดเขี้ยวดาบแล้วก็ พลังของมันก็จะเหนือกว่าตอนที่เขาใช้มีดเล่มอื่นๆ มันจึงน่าจะเป็นเรื่องดีที่หันเซินได้มีดเล่มนั้นมา แต่ตัวมีดให้ความรู้สึกที่ชั่วร้ายออกมาอย่างชัดเจน และระดับของหันเซินในตอนนี้ก็ต่ำเกินไป เธอจึงกลัวว่าหันเซินอาจจะไม่สามารถรับมือกับพลังอันชั่วร้ายของมันได้ มันยังมีอีกเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกกังวล เธอได้สอนวิชามีดเขี้ยวดาบให้กับหันเซิน แต่วิชาเขี้ยวดาบนั้นเป็นวิชาลับของรีเบต เพราะยังไงซะมันก็ถูกคิดค้นโดยอาวุโสของรีเบตคนหนึ่ง มันจึงเหมาะสมกับร่างกายของชาวรีเบตเป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นก็มีรีเบตน้อยคนนักที่จะสามารถฝึกมันจนเชี่ยวชาญได้ เนื่องจากหันเซินเป็นคนนอก ดังนั้นเขาจึงไม่น่าจะใช้พลังเขี้ยวได้ ถ้าไม่มีพลังเขี้ยวคอยยับยั้งมีดเล่มนั้นเอาไว้ ความชั่วร้ายของมันก็จะส่งผลมากขึ้นเรื่อยๆ มันยากที่จะบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะส่งผลยังไงกับหันเซิน หันเซินก้มลงไปมองมีดของตัวเอง แต่เขาสังเกตไม่เห็นถึงความชั่วร้ายของมันเลย ทำไมเจ้าถึงมีมีดอีกเล่มอยู่บนหลัง ราชาแบล็กมูนเห็นมีดเปล่าบนหลังของหันเซิน เขาเห็นแค่ส่วนหนึ่งของมันเท่านั้น เขาจึงสันนิษฐานไปว่ามันเป็นมีดจริงๆ เมื่อราชาแบล็กมูนพูดอย่างนั้น ทุกคนก็หันไปมองหันเซินด้วยความแปลกใจ ทุกคนรู้ว่าแต่ละคนสามารถนำมีดออกมาได้แค่เล่มเดียวเท่านั้น ถ้าคนคนหนึ่งพยายามที่จะนำมีดสองอันออกมา เขาก็จะไม่สามารถออกมาจากอุโมงค์อวกาศได้ แต่หันเซินกลับนำมีดออกมาถึงสองเล่ม ทุกคนหันไปมองที่หันเซินและเห็นส่วนหนึ่งของมีดเปล่าที่ยื่นออกมาบนหลังของเขา มันไม่ใช่มีดจริงๆ แต่มันเป็นมีดเปล่า ฮันเซนพูดขณะที่นำมันออกมาถือในมือ มีดเปล่ามีลักษณะเหมือนกับแท่งโลหะ ซึ่งมันไม่ใช่มีดจริงๆ โดยปกติแล้วบารอนที่เข้าไปจะนำมีดเล่มหนึ่งออกมาจากสุสานแห่งมีด พวกเขาไม่เคยเห็นใครนำมีดเปล่าออกมา มันไม่นับว่าเป็นมีดอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันถึงได้มีของแบบนั้นอยู่ในสุสานแห่งมีดด้วย สิ่งนั้นมีไว้ทำอะไรกัน มีดภายในสุสานแห่งมีดนั้นมีชีวิต ดังนั้นมันไม่น่านำมาตีเป็นอาวุธได้ มีดที่มีชีวิตของตัวเอง เมื่อถูกนำมาหลอมและตีเป็นอาวุธ พวกมันก็จะกลายเป็นแค่มีดธรรมดาเท่านั้นเอง ถ้ามันเป็นมีดเปล่า นั่นก็หมายความว่ามันกลายเป็นมีดได้อย่างนั้นเหรอ ดยุกที่เป็นเพื่อนของราชาแบล็กมูนพูดขึ้นมา ท่านราชา ท่านคิดว่าสิ่งนี้นำไปหลอมและตีเป็นมีดขึ้นมาได้หรือไม่ ราชาแบล็กมูนมองไปที่มีดเปล่าๆด้วยสีหน้าแปลกๆ เขาพูดกับฮันเซน ขอข้าดูมีดเล่มนั้นหน่อย ฮันเซนส่งมันให้กับเขาอย่างไม่ลังเล ราชาแบล็กมูนสังเกตมันอย่างละเอียดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ขุนนางคนอื่นๆกลั้นหายใจ ขณะที่มองไปที่ราชาแบล็กมูน พวกเขาสงสัยว่าราชาแบล็กมูนมองเห็นอะไรกันแน่ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ มีดเปล่า ราชาแบล็กมูนพยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะส่ายหัว ขุนนางรอบๆรู้สึกสับสน พวกเขาไม่แน่ใจว่านั่นหมายความว่ายังไง แต่ไม่มีใครคิดจะถามขึ้นมา ราชาแบล็กมูนตรวจสอบใบมีดอย่างละเอียด และในที่สุดเขาก็ถอนหายใจออกมาก่อนที่จะพูด มันเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ราชาแบล็กมูนได้โปรดอธิบายให้มันชัดเจนหน่อยได้ไหม ราชาไนท์ริเวอร์อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา ราชาแบล็กมูนมองไปที่มีดเปล่าและพูดต่อ สุสานแห่งมีดนั้นเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์สะสมมีด ไม่มีใครรู้ว่ามีดพวกนั้นมาจากที่ไหน แต่พวกมันเป็นโบราณวัตถุจากยุคสมัยก่อน พวกมันไม่ได้ถูกหลอมขึ้นในนั้น สุสานแห่งมีดเป็นเพียงแค่คลังเก็บพวกมันเท่านั้น จำนวนของมันจะไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อมีดในนั้นถูกนำออกมา ภายในก็จะมีมีดน้อยลงไปหนึ่งเล่ม มันไม่ได้มีมีดเล่มใหม่ถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ พวกเรารู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่นั่นหมายความว่ายังไง ราชาไนท์ริเวอร์ดูหงุดหงิด ขณะที่ราชาแบล็กมูนยังคงมองไปที่มีดเปล่า เขาถอนหายใจออกมาและพูดต่อ แต่มีดเปล่าเล่มนี้ถือเป็นอะไรที่ไม่ปกติ ข้าไม่แน่ใจว่าทำไมของแบบนี้ถึงได้ไปอยู่ในสุสาน พื้นผิวของสุสานนั้นเต็มไปด้วยมิติแห่งมีดและจิตแห่งมีด ทำให้เกิดเป็นมีดเปล่านี้ขึ้นมา ถ้าปล่อยมันทิ้งไว้ในนั้นอีกสักหน่อย บางทีในอีกหลายพันปีมันอาจจะกลายเป็นมีดจริงๆ และมันก็คงจะเป็นถึงอาวุธระดับราชัน น่าเสียดายที่มันถูกนำออกมาเร็วเกินไป มันจึงเป็นแค่มีดเปล่า ตอนนี้เมื่อมันออกมาจากสุสานและไม่มีจิตแห่งมีดและมิติแห่งมีดมาหล่อเลี้ยงอีก ข้ากลัวว่ามีดเปล่านี้ก็คงจะไม่สมบูรณ์ไปตลอดกาล ไม่มีใครทำให้มันสมบูรณ์ได้เลยอย่างนั้นเหรอ อย่างเช่น การนำมันไปหลอมและตีขึ้นมาใหม่ ราชาในริเวอร์ถามขึ้นมา มันคงเป็นเรื่องยาก นอกจากสุสานแห่งมีดแล้ว มันจะไปหาที่ที่มีมิติแห่งมีดจากไหนได้อีก ข้ากลัวว่ามีดเปล่านี้คงจะไม่มีทางกลายเป็นมีดจริงๆ หลังจากที่ราชาแบล็กมูนพูดอย่างนั้น เขาก็ส่งมีดเปล่าคืนให้หันเซิน ถึงแม้มันจะเป็นแค่มีดเปล่า แต่มันก็แข็งแรงไม่ต่างไปจากอาวุธระดับราชัน ดังนั้นจะนับว่ามันเป็นอาวุธระดับราชันก็ไม่ผิด ขุนนางหลายคนรู้สึกอิจฉาเมื่อได้ยินอย่างนั้น ถึงมันจะไม่ได้เป็นอาวุธระดับราชันอย่างเต็มตัว แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นอาวุธระดับราชัน นอกจากนั้นหันเซินยังได้รับมีดระดับราชันที่มีชื่อเขี้ยวผีสิงมาอีกเล่ม เขาเป็นคนที่ได้รางวัลจากการเดินทางเข้าไปในนั้นมากที่สุด แต่ถึงจะรู้สึกอิจฉา พวกเขาก็รู้ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกคนนำมีดที่ได้มาไปลงทะเบียน หลังจากนั้นก็แยกย้ายได้ ราชาแบล็กมูนบอกหันเซินและคนอื่นๆ ท่านราชา พวกเราไม่รู้ชื่อของมีดเปล่าเล่มนี้ พวกเราควรจะบันทึกมันว่าอะไรดี ผู้บันทึกถามราชาแบล็กมูน ราชาแบล็กมูนมองไปที่หันเซินและพูด ลองดูสิว่าเจ้าเปิดใช้งานมันได้ไหม ถึงมันจะเป็นแค่มีดเปล่า แต่มันก็น่าจะมีจิตใจของตัวเองอยู่ หันเซินพยักหน้าและพยายามใส่พลังเข้าไป แต่มันต่างออกไปจากตอนที่เขาเปิดใช้งานมีดเขี้ยวผีสิง มีดเปล่าเป็นเหมือนกับหลุมดำ เมื่อหันเซินใส่พลังเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หันเซินพอจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะยังไงซะ มีดเปล่าก็ไม่หวาดกลัวต่อจิตแห่งมีดของเขา หันเซินมีจิตแห่งมีดที่แข็งแกร่ง แต่พลังจริงๆของเขาอ่อนแอกว่านั้น มันจึงไม่น่าแปลกอะไรที่หันเซินไม่สามารถเปิดใช้งานมันด้วยความแข็งแกร่งในตอนนี้ เมื่อเห็นว่ามีดเปล่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง คนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยต่อความพยายามที่ไร้ความหมายของเขา ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีชีวิต มันเป็นแค่เศษเหล็กเท่านั้นเอง ถึงมันจะไม่มีชีวิต แต่มันก็ยังแข็งแรง เจ้าน่าจะพอใช้มันฝึกซ้อมได้ หันเซินส่ายหัวเมื่อรู้ว่ามันไม่สำเร็จจริงๆ ราชาแบล็กมูนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมา ถ้าเจ้าเห็นด้วย ข้าจะลองเปิดใช้งานมันแทนเจ้า หันเซินส่งมันให้กับราชาแบล็กมูน หลังจากนั้นราชาแบล็กมูนก็ส่ายหัวและส่งมันคืนให้กับหันเซิน ดูเหมือนว่ามีดเปล่าเล่มนี้จะไม่มีจิตใจจริงๆ ช่างเป็นอะไรที่น่าเสียดาย หลังจากนั้นราชาแบล็กมูนหันไปบอกกับผู้บันทึก ถ้าอย่างนั้นก็บันทึกไปว่ามีดเปล่าละกัน หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้น หันเซินก็บอกลาแบล็กสตีลและเดินทางกลับไปพบอีซา นำมีดเขี้ยวผีสิงออกมาให้ข้าดู อีซาพูด หันเซินเอามีดเขี้ยวผีสิงออกมาและส่งให้กับอีซา อีซารับมันไปและใส่พลังของเธอเข้าไป หลังจากนั้นเธอก็ขมวดคิ้ว เมื่อหันเซินใส่พลังของเขาเข้าไป มันก็มีปฏิกิริยาต่อจิตแห่งมีดของเขา แต่เมื่อเธอทำแบบเดียวกัน เธอก็พบว่ามีดไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมา ถึงแม้ว่าเธอจะแข็งแกร่งกว่าหันเซินก็ตาม อีซาขมวดคิ้ว เธอลองใส่พลังเข้าไปมากกว่าเดิม และในที่สุดมีดเขี้ยวผีสิงก็เริ่มแสดงปฏิกิริยาออกมา มันปลดปล่อยควันสีม่วงออกมา ก่อนที่จะพยายามหนีกลับไปหาหันเซิน อีซารู้สึกแปลกใจ ถึงแม้มีดเขี้ยวผีสิงจะหนีออกไปจากมือของเธอได้ ก็เพราะว่าเธอไม่ได้ตั้งตัว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ ที่สำคัญก็คือการที่วิชามีดเขี้ยวดาบของเธอเข้ากันกับมีดเขี้ยวผีสิงเล่มนี้ ดังนั้นมันก็ควรจะยอมรับในตัวเธอ แต่มันกลับต่อต้านและเลือกที่จะบินกลับไปหาหันเซิน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ อีซาไม่รู้ว่าจิตแห่งมีดของหันเซินแข็งแกร่งกว่าของเธอ เหตุผลที่มันเลือกหันเซินก็เพราะว่าจิตแห่งมีดระดับเทพเจ้าของเขา อีซาจ้องมองหันเซินอยู่ชั่วครู่ และในที่สุดเธอก็พูดขึ้นมา เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าเก็บมีดนั่นไปได้แล้ว กฎของรีเบตระบุเอาไว้ว่า ถ้าเจ้ามีอาวุธระดับราชัน เจ้าจะได้ครอบครองดวงดาวหนึ่งดวงในแนโรมูน ไปเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ